เป็นเลย โอเควะ
โอเค ได้ชี้ตัวเนี่ย
ตัวก็เยอะเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวแต่มาจับกล้องนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ตายห่อนแก่นี่ตัว
อุ้ยหอนดิ
ห่อดีนี่ อืม
มีค่าถึงกัน
โอเควะ เกาะสั้นก็ได้แล้วมียา
ก็ได้แล้ว
เออโอเคโอเคโอเคมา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 จับกล้องติไหม ตอนนี้เราอยู่พิกัดนาเลยเนี่ย
เขาเอื้อนหนาพึ่ง
ฮะ
เขาเอื้อนหนาพึ่ง แต่ผมไม่ตั้ง
<laughs> อ่ะเหมือนที่กล้องเนี่ย <coughs> ตามจริงซาร่าคือมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยกับซาร่าเลยเนาะ
เริ่มแล้ววะเริ่มท่ายแล้ววะ
ทายทายไปเองเลย
เอา
คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเลย โอเค
โหย้อนแสงขนาด
เออตัวหามุมกล้องได้แต่อยู่มุมหน้าได้ หอนเก๋เลยจู
เอาเสื้อหรือปกกู
บ้าบีนเพื่อตัวนี้ จะกำจะจะกำบีนเพื่อนี่ เอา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 เนี่ยเอาเนี่ยต้อนเลยต้อนเลย ตอนเลย เลือดแห้งน้ำมันเนาะ
อืม
มีพอแห้งที่เพื่อเดียว เออใครนี่เรามี อี
<laughs> ติดมีติดวะ
เอาดังได้เข้ายัก คักคัก จานเบียร์ถูกใจในสิ่งนี้ กระตุกเลย กระตุกอี
อืม เดะ
แน่โอ้ย
เอาลงต่ำๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงลึกๆเลย
เอา รอบนึง ยื้อมันอ่อนโห
อืม
ยื้อมันอ่อนเลยอันนั้น เวลาปลามาตอดนะมันอันนั้นนะ
มันห้าม
มันเตะ
อืม
มันยื้ออ่อน ที่อยู่แกทำดังจักกันนี่
อืม
<laughs> สงสัย สงสัยอยู่
อืม
ทำดังอยู่มึงเลยเลย
ลึกๆเอาลงลึก
โอเคเลยนี่
ๆนี่ครับ
ยิงกันมืดเลยนี่เลย ที่ตัวผ่ามาจะเฮิงหรือเปล่าเนี่ย
แต่หึงเลยเลย
แต่ที่หมดเรื่องเขาเลย
อืมวันก้อนที่นี่แหละ
มันจะโคตรแล้วเล่านะ
คด กินเอาเกอร์คนน้อยกับมากินนี่คนนี้
พอแล้วแม่
จะเยอะมั้ย
เฮ้ย
เอ้ย
กูอาย
เอ้ย
โอเคแล้วเนี่ย ปรมาจารย์ นี่เจอเนี่ยไปรับรองอยู่แน่นอน
อืม
ถ้าเจอถ้าเจออาจารย์เบียร์รับรองมีหลอด คุยนี่เหรอ คุยคิดแกเลย
ถือบ่
ซุยนี่นึง ตัวฮักใหญ่อยู่นี่เนี่ย